พอดีมันลงไปแรงไปหน่อย <laughs> เมื่อกี้มันลงบ๊อบบ๊อบบ๊อบลงไปเลยขนคิ้วกูหายไปไหน
สวัสดีจ้ามื้อนี้สิพามาเบิ่งเพิ่นตำสาดบ้านนอกเฮา การบ้านเมืองพื้นบ้าน บ่มีเวียกมีงานเพิ่นก็ตำสาด คันมีผู้ซื้อเพิ่นก็ขาย คันบ่มีผู้ซื้อเพิ่นก็เอาไว้ถ้าอยู่ถ้านั่งถ้านอน นี่ล่ะพี่น้องบ้านนอกบ้านนาเฮาก็จังซี่ล่ะหนถนนหนทางก็ บ่เจริญเด้ อยู่ไปจังซี่ล่ะ เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกแห้งแห้ง ก็เลยมาเบิ่งเพิ่นตำสาด เฮียนใกล้กันนี่ล่ะ บ้านติดกันนี่ล่ะ มื้อนี้สิได้มา หุงข้าวเฮ็ดกับข้าวกับน้ำมื้อนี้ สิหุงข้าวกันนี่ล้างแล้วนี่ กำลังไปใส่แมว แมวน้อยมันออกแล้ว กำลัง สติ๊ก กำลังกระดาษ บ้านนอกเขาก็จังซี่ล่ะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินยามมื้อเช้า ก็สิเฮ็ดจังกินเนาะ นี่ก็ปลา ต้มยำบ่เฮ็ดจังได๋ ยำปลา ลูกหลานเฮ็ดกินแล้วตรงนี้ เอาใส่ช่องฟรีซหัวเจ้าออก ให้มันละลายกันจังสิเฮ็ด มื้อนี้สิให้เพิ่นไปเติมแก๊สให้อยู่แก๊สมันเบิดยามเฮ็ดกับข้าวก็ ต้องมีแก๊สมันจังสะดวก ถ้าเราบ่มีแก๊สมันก็บ่สะดวกนะแม่นี่คือข้าวเจ้านี่ ข้าวเจ้าก็งามงามพี่น้องเอ้ย กำลังหุงข้าวอยู่ ให้ปลามันละลายออกจากน้ำแข็งก่อน มันจังสิเฮ็ดได้
พอดีมันลงไปแรงไปหน่อย <laughs> เมื่อกี้มันลงบ๊อบบ๊อบบ๊อบลงไปเลย ขนคิ้วกูหายไปไหน
เฮ้ย ตอนนั้นเนี่ย ไม่ได้ตั้งตัว ผมหาย
โอ้หอม จริงๆได้ไวน์ขาวมากกว่า
นี่ค่ะพ่อครัวก็ได้ทำการ หั่นเกลือเพื่อหมักเนื้อ เบะ ฟังเสียง
พอจะเค็ม
หอมจริงๆเลยนี่ก็จะเป็นเนยกับโรสแมรี่นะคะนี่ก็จะเป็นผักต่างๆนานาที่ซื้อมากินกับแล้วก็จะมีกระเทียม
เดี๋ยวน้ำมันนิดหน่อย
ใส่เหยาะน้ำมันนิดหน่อยนะคะ โหน่าทานมากเลยวันนี้
ไม่มีน้ำมันมะกอก
ใช้น้ำมันพืชไปก่อน วันนี้นี่ พ่อครัวแบบขยันทำเพราะว่าปกติทุกวันเราก็เป็นคนทำให้เขากินนะคะ วันนี้ก็จะมาเป็นการของเขาโดยเฉพาะเลยรู้สึกยังไงบ้างคะ
พริกไทยเข้าตา
<laughs> มันก็ทอดอยู่ไม่รู้ว่าจะไหม้หรือเปล่าก็ต้องมารอลุ้นดูนะจ๊ะ สับลงไปจ้ะคนนึงตำคนนึงสับโอเคน่ารักมากเลยจ้ะ ดูเชฟกับลูกมือโอ้ยอะไรที่เข้ากันน่ารักมากเลย
ดูพี่จะบอกวิธีสับแบบนี้
มีการสอนด้วยนะคะน่ารักจังเลยอ่ะคู่นี้อ่ะ
เห็นไหมนี่ กระเด็นไหมนี่ สับอย่างนี้เขาไว้สับหมูสับนี่หั่นกระเทียมมาหั่นอย่างนี้หั่นผักไง
มากินข้าวเด้อวันนี้กินข้าวกับ <laughs> กินข้าวกับอัน กับทอดไข่แล้วก็ตำบักทั่ว แล้วก็ผัดเผ็ดปลาดุกมาเด้อมากินข้าวน้ำกันเด้อกับข้าวเหนียวนี่ ข้าวเจ้าก็มีแต่ว่ากินข้าวเหนียวก่อน แซ่บแซ่บมาเด้อมากินน้ำกันเด้อข้าวแลงน้ำกันเด้อ เพิ่นนึ่งข้าวกับใหม่หอมคือหยังอ่ะ <laughs> หอม แซ่บแซ่บมาเด้อพี่น้องเลย <coughs> กินข้าวน้ำกัน กินข้าวแลงน้ำกัน เต็มตำทั่วก็มี สวัสดีจ้า ปลาส้มน้ำนายให้น้ำหน้าเด้อวันนี้เด้อตอนเช้า เมื่อคืนนี่ฝนตกเบิง น้ำท่วม น้ำไห้น้ำหน้านี่ล่ะ นี่ก็เถียงนาธรรมชาติ บ้านนอกบ้านนาเฮา ฝนตกเมื่อคืนตกคักแล้วจนน้ำ ไหล พี่พาน้องเบิ่ง เอา ให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อ นี่ละจ้า ตอนเช้าเด้อ มื้อนี้สิพาเขาใน พาเบิ่งอันของในสวนนี่ล่ะมันถืกฝนลูกบักเขียบก็หลาย ปีนี้ดกดกบักเขียบแต่ว่าบ่ทันได้หน่วยใหญ่ปานใด เฮ็ดแบบพอเพียงแบบ พอเพียงอยู่ แบบพอเพียงบ่ต้องอันนั้นนะ สมัยนี้ยุคมันของแพงมันแพง เขามากมาก เขาของมันแพง เลย ปลูกผักปลูกหยังกินนี่แหละ อันเหลือกินก็สิขาย อันบ่หลายก็สิเอาไว้ให้กิน นั่นแหละ พาพี่พาน้อง มาซุ่ม ในบ้านในสวนนี่ล่ะ ก็บ่เป็นหยังหลายดอกก็อันเคียงครัวเฮานี่ล่ะ ปลูกดอกไม้ดอกหยังพอดี นั่นนะพอดีเบิ่งได้แยง มีชีวิตชีวาขึ้นบ้านนอกเฮาเนาะ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย บ้านนอกบ้านนาเฮามันก็อยู่ช่ำนี่ล่ะ ปลูกต้นไม้ไว้ถ้าเบิ่งถ้าแยง นี่ก็ในสวน ในบ้าน ก็บักฮุ่งนี่แหม มันต้นขึ้นสูงหลายก็ตัดลง ตัดลงแล้วเราก็เอาแนวมัดไว้บ่ให้มันถืกน้ำมันก็สิโป่งขึ้นทางข้าง ซุ่มปลูกใหม่ก็มีซุ่ม เอาว่ามันสูงแล้วเราก็ตัดออก นะต้นคาใหญ่มันมีดอก พาพี่พาน้องส้ม นะ ส้มอยู่ในบ้านนี่ล่ะบ่ได้ไปทางนั่นดอก ส้ม เบิ่ง พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง ว่าบ้านนอกเขามันเป็นจังใดนะ สิ่ง แวดล้อมมันเป็นจังใด บักนาวก็มีบักนาวนี่เขาเอิ้นบักนาวไร่เม็ด มะนาว บักนาวไร่เม็ดหน่วยบักใหญ่ เท่านี้ละเด้อจ้า ติดตามเนี่ยที่หลังนั่นสวัสดีจ้า